คือเราเดินวนจากเรือที่จอดตรงนั้นนะคะ เรายังเดินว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 นนะคะ วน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 จนมาถึงตรงนี้ ซึ่งแต่ละที่ที่เราเดินไปเนี่ยเขาก็จะมีแบบสัญลักษณ์ในการบอกทางนะคะ อย่างเช่นอันเนี้ยตอนเนี้ยเราเนี่ยเดินมาถึงตรงนี้ละจุดตรงนี้ละ เรากำลังจะไปปอร์ตฟิโนตรงนี้นะคะ อีกประมาณชั่วโมงครึ่ง เราต้องเดินจากตรงนี้ไปเนาะแล้วก็มี Locanda del Parco คือเป็นที่ท่องเที่ยวต่างๆ เราก็จะต้องเดินตามนี้ไป หลายๆคนเขาก็ลงเรือกันมาเพื่อมาเดินอย่างนี้ละค่ะมาเดินดูธรรมชาติ มาเดินดูอะไรแปลกๆ เพราะว่าที่นี่เขาก็จะมีแบบต้น olive เก่าๆ แก่ๆ เห็นไหมช่วงนี้ olive กำลังออกเลย แต่ยังไม่ได้ออกกำลังเพิ่งแตกใบอ่อนเนาะ เดินดูเขาก็จะมาเดินดูธรรมชาติมาอาบแดด รับอากาศสะอาดของแต่ละที่ดูอะไรใหม่ๆ หินที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือภูเขา ภูเขาหินจริงๆ กันดารจริงๆนะแล้วเขาก็จะทำสัญลักษณ์ไว้ว่าตอนนี้เราอยู่จุดตรงนี้นะ จุดตรงนี้คือเริ่มลำบากแล้วนะ เดินเดินค่อนข้างยากนะ แล้วก็ทำเลโอเคมากเลย ทะเลของเขาสวยมากค่ะ สวยจริงๆ ทะเลสวยมาก เราก็จะต้องเดินกันต่อไปนะคะ ช่วงที่เดินก็ต้องมีหอบบ้าง เพราะว่ามีลง มีขึ้น มีลง มีขึ้น มีลง มีขึ้น ตลอดเวลาทางก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แต่สนุกมาก I'm happy <laughs>